สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ ภูชแลม เลขที่ สิบเก้า ชั้นม สองทับห้า วิชาหน้าที่พลเมือง เสนออาจารย์เสาวลักษณ์น้อยสุพรรณ โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าสารเสพติดคืออะไร สารเสพติดหมายถึงอะไร สารเสพติด คือสารใดๆก็ตามที่เข้าสู่ร่างกายโดยวิธีใดก็ตาม และออกฤทธิ์ทางร่างกาย จิตใจ หากได้สารนั้นเป็นประจำ ทุกคนรู้ไหมคะจะเกิดอะไรขึ้น ข้อที่หนึ่ง เกิดอาการดื้อยา ข้อที่สอง เกิดอาการขาดยา ข้อที่สาม พยายามทุกวิถีทางในการนำสารนั้นมาใช้ให้ได้ ข้อที่สี่ เกิดอันตรายก่อต่อตนเองและครอบครัว ผู้อื่น สังคม รู้อย่างนี้แล้วเพื่อนๆจะยังไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่ไหมคะ แนวทางของเกดนะคะที่จะแนะนำทุกคนเลยคือไม่ยุ่งกับสารเสพติด ไม่หมกมุ่นอยู่กับเพื่อนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอยู่ห่างจากยาเสพติดให้ได้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ